Good Morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นที่สวยงามเสมอ
สวัสดีเพื่อนๆ Ever ในยามเช้านะครับ ความคิดของคุณจะเปลี่ยนให้คุณกลายเป็นคนแบบนั้นครับ ดังนั้นเราจึงใช้การพูดคุยกับจิตใต้สำนึกนะครับ ในแง่บวกเพื่อช่วยให้เราประสบความสำเร็จมากขึ้นครับ ในภาษาอังกฤษนะครับเขาใช้คำว่า positive นะครับ affirmation ครับ ก็คือการพูดนะครับในแง่บวกเพื่อทำให้เราประสบความสำเร็จเพิ่มขึ้นครับ ทัศนคติที่ถูกต้องนะครับ แม้อยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากนะครับ ก็จะทำให้เราผ่านมันไปได้ครับควรนำมาพูดกับตัวเองบ่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมมี สิบ ประโยคครับ ที่จะทำให้ทุกคนนะครับ สามารถเป็นคนหนึ่งที่มีพลังงานในแง่บวกนะครับ และผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นมีประโยคไหนบ้างนะครับ อยากให้ทุกคนฟังให้จบนะครับ และลองพูด สิบ ประโยคนี้ไปพร้อมๆกันก็ได้ครับ ประโยคแรกครับ ร่างกายของฉันแข็งแรง จิตใจของฉันยอดเยี่ยม จิตวิญญาณของฉันสงบ ร่างกายของเราจะแข็งแรงได้นั้นนะครับ ต้องเริ่มจากจิตใจข้างในนะครับ ถ้าเราไม่อยากดูแลเขานะครับ เราไม่ได้บอกตัวเองแบบนี้นะครับ แน่นอนว่าการกระทำทุกอย่างมันจะไม่เกิดขึ้นนะครับ เขาบอกอ่าเคยทุกคนอาจจะเคยได้ยินประโยคที่ว่าใจป่วยกายก็ป่วยนะครับ มันเป็นเรื่องจริงมากๆ เพราะฉะนั้นนะครับ การที่เราจะมีสุขภาพหรือรูปร่างที่ดีนะครับ มันต้องเริ่มจากข้างในก่อน เพราะฉะนั้นลองพูดนะครับ ให้เราเนี่ยนะครับ เป็นคนหนึ่งที่บอกกับตัวเองว่าร่างกายของฉันแข็งแรงนะครับ จิตใจของฉันยอดเยี่ยม ทุกคนนะครับ ก็จะเป็นเหมือนที่เราพูดเลยนะครับ ข้อที่สองครับ ฉันเชื่อว่าฉันสามารถทำได้ทุกอย่างครับ เอาแค่ว่าแค่พูดก็คือเขิมแล้วถูกไหมครับ ผมอยากจะบอกว่าผมทำได้ทุกอย่างครับทุกๆคนนะครับ มันเป็นสิ่งหนึ่งที่มันอาจจะเป็นการที่เราเนี่ยนะครับปลุกใจแล้วก็ให้กำลังใจตัวเองด้วยด้วยการพูดแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะสามารถทำได้นะครับ เหมือนที่เราพูดเลยนะครับ ข้อที่สามครับ ทุกสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้เกิดขึ้นเพื่อสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับฉันนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าธรรมะจัดสรรนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นจากการสิ่งที่เราเนี่ยนะครับทำมานั่นแหละนะครับ เรื่องของกรรมคือการกระทำถูกต้องไหมครับ เพราะเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับที่เราควรจะได้รับมาแล้วนะครับ เพราะเนี่ยนะครับให้ยอมรับนะครับ แล้วก็ไปต่อกับสิ่งที่เราเนี่ยนะครับกระทำมานะครับ ข้อที่สี่ครับฉันเป็นสถาปนิกของชีวิตตัวฉันเอง ฉันสร้างรากฐานและนะครับเลือกสิ่งที่เหมาะสมให้กับชีวิตของฉันเองได้ ถ้าคุณพูดแบบนี้นะครับบอกได้เลยว่าคุณจะเป็นคนหนึ่งที่ออกแบบวิถีชีวิตของคุณได้อย่างแน่นอนครับ เพราะไม่มีใครครับมาดีไซน์ชีวิตของคุณได้เท่ากับตัวคุณเองอีกแล้วนะครับ เพราะเนี่ยคุณคือเจ้าของชีวิตตัวเองนะครับ เป็นสถาปนิกที่คอยออกแบบชีวิตให้กับตัวคุณเอง หากคุณเริ่มวันใหม่ด้วยความคิดที่ดี คุณก็จะมีนะครับความสุขไปทั้งวัน แต่คุณคิดลบๆนะครับ เจอถ้อยคำที่รุนแรงนะครับ เจอถ้อยคำที่เป็นสื่อที่เชิงลบๆนะครับ เราก็จะแบบโอ้โหห่อเหี่ยวไปทั้งวัน เพราะฉะนั้นคุณจงเป็นคนหนึ่งที่เป็นสถาปนิกที่ออกแบบสิ่งดีๆ ที่เริ่มต้นจากข้างในตัวคุณเองนะครับ คุณจะได้มีความสุขนะครับ ตั้งแต่วันนี้นะครับ สร้างชีวิตนะครับ เจอผู้คนดีๆ ฟังสื่อบวกๆแบบนี้นะครับ ตลอดไปนะครับ ข้อที่ห้าครับ ฉันให้อภัยคนที่เคยทำร้ายฉันในอดีตและแยกตัวออกจากพวกเขาอย่างเงียบๆได้แน่นอนครับเราเนี่ยนะครับอยากไปต่อครับการที่เราเนี่ยนะครับไม่ยึดติดกับคนที่เคยทำร้ายเราครับเคยทำให้เรารู้สึกตะขิดตะขวงใจนะครับมันจะทำให้เราเป็นอิสรภาพนะครับทำให้เราสามารถไปต่อได้ move on ครับไปข้างหน้าได้พัฒนาต่อได้นะครับข้อนี้เป็นข้อที่ที่ดีมากๆนะเพราะเนี่ยครับเราลองพูดกับตัวเองว่าเราให้อภัยคนเหล่านี้ได้ครับและไปต่อเถอะครับมันทำให้เรามีความสุขมากขึ้นแน่นอนผมเองทำบ่อยมากๆนะครับข้อที่หกครับความสามารถในการเอาชนะความท้าทายของฉันนั้นไร้ขีดจำกัดครับศักยภาพของฉันที่จะประสบความสำเร็จนั้นไม่มีที่สิ้นสุด บอกได้เลยครับพูดแบบนี้ฮึกเหิมครับฮึกเหิมแน่นอนนะครับเพราะเราจะเป็นคนหนึ่งที่เป็นในสิ่งที่เราพูดนะครับเพราะเนี่ยลองคิดดูครับเรื่องจริงในศักยภาพของความสามารถของคนเราเนี่ยนะครับจะไม่มีขีดจำกัดเลยนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าเราก็ต้องลงมือทำด้วยตัวเองด้วยนะนะครับลองนะครับถามตัวเองว่าคุณอยากมีชีวิตแบบไหนครับ อะไรที่คุณที่มันหยุดคุณไว้ครับอะไรคืออุปสรรคที่ขัดขวางเราครับตัวคุณเองนะครับ มีอะไรที่ขัดขวางโดนขัดขวางด้วยอะไรบ้างนะครับการพูดกับตัวเองในแง่บวกจะช่วยทำให้คุณเนี่ยนะครับ จำกัดพวกขอบเขตหรือข้อจำกัดทั้งหมดนั้นได้นะครับเพราะเนี่ยคุณต้องไปต่อนะครับแล้วก็เชื่อในความสามารถในการเอาชนะความท้าทายกับอุปสรรคต่างๆให้ได้ข้อที่เจ็ดครับวันนี้ฉันได้ทิ้งนิสัยที่ไม่ดีไปและรับนิสัยใหม่ที่ดีเข้ามาได้ อยากให้ทุกคนรู้แบบนี้เลยครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับเราทุกคนเคยพลาดมาทั้งหมดนะครับแต่การเริ่มต้นใหม่การมีลมหายใจการได้ฟังสื่อแบบนี้ครับมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทุกคนเนี่ยจะต้องรู้สึกว่ามีชีวิตชีวามากขึ้นครับพร้อมที่จะทิ้งนิสัยเก่าๆและพร้อมที่จะทำสิ่งใหม่ๆอะไรที่ไม่ดีเราก็ทำมันให้ดีขึ้นพยายามปรับตัวไปกับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับความกระตือรือร้นใหม่ๆนะครับแนวคิดดีๆนะครับวิถีชีวิตที่เราเนี่ยนะครับพร้อมที่จะรับมันนะครับเพราะเราเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เพราะเนี่ยครับเราทิ้งนิสัยเก่าที่ไม่ดีไปครับและเริ่มต้นใหม่กันเถอะนะครับผม ข้อที่แปดครับฉันสามารถทำเรื่องที่ยิ่งใหญ่ให้สำเร็จได้ ฉันสามารถทำเรื่องที่ยิ่งใหญ่ให้สำเร็จได้ครับเชื่อได้เลยว่าหลายคนเนี่ยครับอาจจะไม่เคยคิดว่าฉันจะทำเรื่องที่ยิ่งใหญ่ได้ฉันจะเป็นคนแรกในครอบครัวที่เรียนจบฉันเนี่ยนะครับจะเป็นคนแรกที่ได้เป็นมนุษย์เงินล้านนะครับที่สามารถประสบความสำเร็จอย่างมากได้ฉันเนี่ยนะครับจะมีรายได้หลักแสนบาทตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า ปีครับ ฉันนี่แหละนะครับจะเป็นคนหนึ่งที่อายุ หกสิบ แต่อายุเซลล์ ยี่สิบห้า ปีถ้าเราคิดว่าเราเนี่ยนะครับสามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ให้สำเร็จได้นะครับเราก็จะทำได้เหมือนกับที่เราพูดกับตัวเองครับเพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนคำพูดเป็นอีกหนึ่งอย่างครับว่าฉันไม่สามารถทำได้หรอกนะครับฉันทำได้แต่สิ่งเล็กๆมันก็จะเป็นแบบนั้นถูกไหมครับเพราะเนี่ยเราลองพูดกับตัวเองครับว่าฉันสามารถทำเรื่องที่ยิ่งใหญ่ให้สำเร็จได้แค่นี้ครับการกระทำนะครับพฤติกรรมบางอย่างเราก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะครับข้อที่เก้าครับวันนี้ฉันเปี่ยมไปด้วยความกระตือรือร้นและความสุขครับ ความสุขเริ่มต้นจากภายในครับทุกคนครับไม่ใช่จากภายนอกนะครับเพราะเนี่ยทุกครั้งที่เราตื่นนอนขึ้นมาครับจงใช้ประโยคแบบนี้ครับบอกกับตัวเองนะครับและเริ่มต้นมีความสุขได้เลยครับคุณไม่ต้องรอให้มันนะครับมาไปเป็นเรื่องของอนาคตนะครับเรื่องอดีตก็ผ่านมาแล้วนะครับแต่นิสัยเนี่ยนะครับจะเป็นสิ่งที่ทำอ่าเป็นอันดับแรกๆในตอนเช้าครับก็คือฉันเตรียมเปี่ยมด้วยความกระตือรือร้นนะครับและมีความสุขที่พร้อมจะเจอนะครับกับสิ่งใหม่ๆนะครับก็จะทำให้คุณเนี่ยมีพลังมากขึ้นและข้อที่สิบข้อสุดท้ายครับฉันรักและยอมรับในสิ่งที่ฉันเป็นครับ มันจะมีอะไรไปมีความสุขมากกว่าการที่เรายอมรับและบอกรักตัวเราเองแหละครับทุกๆคนมันเป็นความสุขที่บริสุทธิ์ที่สุดแล้วนะครับเป็นความรักที่บริสุทธิ์มากๆนะครับคุณจะเริ่มเห็นคุณค่าและเคารพตัวเองนะครับโดยอัตโนมัตินะครับคุณจะเห็นความมั่นใจความภูมิใจในสิ่งที่คุณเป็นครับโดยไม่ไปกระทบกับผู้ใดนะครับเพราะเนี่ยการพูดที่ดีขึ้นทั้งสิบประโยคนี้ครับเชื่อได้เลยว่าจะเปลี่ยนทำให้คุณเนี่ยนะครับพบความสำเร็จนะครับและเชื่อมั่นในตัวเองเพิ่มโอกาสนะครับอยากให้ทุกคนพูดประโยคแบบนี้นะครับซึ่งเป็นประโยคแง่บวกในจิตใต้สำนึกจะทำให้คุณเนี่ยนะครับดึงดูดโอกาสดีๆนะครับพร้อมที่จะประสบความสำเร็จเพื่อก้าวชีวิตเนี่ยนะครับไปข้างหน้าให้ได้ดังนั้นนะครับจงกล้าหาญที่จะลงมือทำครับในสิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีครับและส่งผลให้ชีวิตของตัวคุณเองไปสู่จุดที่ดีกว่าเดิมได้นะครับในส่วนของผมนะครับหวังว่าสิบประโยคนี้จะมีสักหนึ่งประโยคที่เปลี่ยนชีวิตทุกๆคนนะครับในปีนี้หรือตลอดไปขอให้ทุกคนฟังคลิปนี้ซ้ำๆเพื่อทำให้ทุกคนเนี่ยครับสามารถมีวิถีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับยังไงซีเกมนะครับฝากสิบประโยคนะครับพลังงานบวกๆแบบนี้เพื่อทำให้ทุกคนประสบความสำเร็จมากขึ้นวันนี้ซีเกมลาไปก่อนแล้วสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ
Good Morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นที่สวยงามเสมอ